ปรับครม.เนี่ย ในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยได้เพิ่มมาหนึ่งช่วยว่าการใช่ไหมคะ
ทราบว่าได้หนึ่งช่วยว่าการนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะอย่างไรซึ่งพอได้ข้อสรุปแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะได้อัปเดตทางพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง
และ โควต้านี้จะเป็นของกลุ่มสุพรรณหรือของกลุ่มนครปฐมคะ
อย่างที่เรียนครับว่าให้ได้ข้อสรุปกับทางพรรคแกนนำก่อนว่าจะเป็นจุดไหนอย่างไรแล้วก็จะได้หาบุคคลต่อไปนะครับ
จำเป็นไหมคะว่าตำแหน่งนี้ต้องเป็นของเลขาธิการพรรค
ก็ต้องเรียนว่าหาบุคคลที่เหมาะสมนะครับยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะไปที่ไหนก็เลยยังไม่แน่ใจแต่ว่าในส่วนของว่าการนั้นเนี่ยก็ที่พูดคุยกันมาก็คือเรายังอยู่ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตามเดิมนะครับ
ทางท่านนายกแจ้งไหมคะว่าเมื่อไหร่ที่จะ
ส่วนเรื่องอื่น อันนี้ยังไม่ทราบนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ข้ออย่างที่เรียนครับยังไม่ได้ข้อสรุปจากทางในการพูดคุยกันก็เลยเดี๋ยวพอได้ข้อสรุปแล้วจะรีบนำเสนอให้กับพี่น้องสื่อมวลชน
เหตุผลที่ยังไม่ชัดเจนเพราะอะไรคะรอพรรครวมไทยหรือว่าอะไร
อันนี้ตอบแทนไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้สรุป 100% นะครับ
แต่แกนนำของพรรคเพื่อไทยบอกว่าสัปดาห์หน้าได้ข้อสรุปว่าจะเริ่มสอบประวัติกันแล้ว
ก็คนไหนที่สรุปได้แล้วก็คงสรุปนะครับอันไหนที่ยังไม่จบก็คงรอความชัดเจนต่อไป
แล้วอย่างปัญหาของพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยมันมีตำแหน่งเดียวแล้วมีสองกลุ่มเนี้ยมันจะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งกันไหมคะ
อ๋อเราพูดคุยกันนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนว่าเรายังไม่ได้ข้อสรุปก็เลยยังไม่ได้อยากจะพูดคุยอะไรกันล่วงหน้าไปก่อนนะครับ
ตอนนี้ยังคงมีกระแสทางทางพรรคร่วมที่ร่วมของพรรคเพื่อไทยนะคะตรงนี้เป็นพรรค
อันนี้เราได้ให้ข่าวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับคิดว่าก็คงไม่ขอพูดอีกนะครับเราได้แสดงจุดยืนไปแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ต้องครับ
เอาก่อนเลย